สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้เห็น พ่อเซียนครับ พ่อเซียน งวดที่แล้วเนาะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้นอนกอดศพ เพิ่นก็ ถือเลขเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด ถือพ่อไผถือพ่อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มาแปลเลขให้ พอเพิ่นเห็นเลขในเสาเถียงนั่นหนึ่งหนึ่งสอง นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าหันนอนกอดศพนั่น เอฟ ซี เพิ่นก็ตีให้ ไอ้เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้ หลายคนก็แปลถือ บัดนี้เพิ่นก็เลยซื้อนำ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยถือเพิ่นก็เลยฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนำที่เขามาแปลเลขให้ พ่อเซียนครับงวดนี้ครับเพิ่นฝันอีกแล้วครับฝันต่องวดครับ ฝันต่องวดงวดวันที่สิบหกธันวาหกหกครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาหาความฝันมา ใจ หลายคนเนาะบางคนเคยติดตามบ่าวหน่องก็จะเข้าใจในการหาเฮ็ดคลิปแต่ผู้ใดเข้ามาใหม่ ก็อาจจะยังบ่ฮู้ว่าบ่าวหน่องหาคลิปแบบใดเป็นแบบใดบางคนก็ยัง รับบ่ทันได้ บางคนก็รับได้บางคนก็รับบ่ได้ ก็อยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าบ่าวหน่องว่าเป็นโตของโตเจ้าของดีกว่าหาตัวเลขมาให้ว่าแต่ให้ เอฟ ซี ถือเลขก็พอ บ่าวหน่องคิดแบบนี้เด้ ขอแต่ว่าได้ตัวเลขมาให้ เอฟ ซี ถือเลขก็พอ เพราะหยัง ความสุขของคนเล่เลขก็คืออยากถือเลขครับคือบ่าวหน่องนี่ล่ะเวลาคือบ่าวหน่องนี่ล่ะบ่าวหน่องก็อยากถือเลขคือกันบ่แม่นว่าบ่อยากถือก็ซื้อคือกันครับก็ซื้อเลขก็อยากถือคือกัน บ่แม่นว่าบ่อยากบ่แม่นว่าบ่อยากถือได้คนหาเลขก็อยากถือคือกันแต่สิถือน้อยถือหลายซื้อน้อยซื้อหลายมันก็ซื้อตามกำลังของเฮาเนาะครับเนาะเพราะว่าต้นทุนของเฮามันบ่คือกันผู้ใดเคยเล่นหลายก็ซื้อหลายผู้ใดเคย ซื้อห้าบาทสิบบาทคือบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ซื้อ จังใดก็ก็ดีนะครับเนาะเฮามารับโชคไปนำกันก่อนสิ้นปีครับ มื้อนี้พ่อเซียนครับเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากเอามาบอกสู่ฟัง เพิ่นว่า ผีหนองทราย ขับรถมาหา บอกเลขเพิ่นว่า เฮ้อ คือจังแท้ว่าซั่น บ่าวหน่องเลยว่า คือจังว่าผีผีหนองทราย เราก็ว่า มันก็ตายได้ ประมาณที่สองเดือนแล้วเด้บ่าวหน่องว่าหนองทรายพอตายได้สองที่สองเดือนแล้วเด้ว่าซั่น บัดนี้ มื้อนี้จังไดจังฝันเห็นมันเพิ่นว่า ตั้งแต่มันตายไปบ่เคยฝันเห็นมันเด้ บัดนี้มาฝันเห็น มันขับมอเตอร์ไซค์ มาหาพ่อแม่ มันขับมอเตอร์ไซค์มาหาพ่อ พ่อก็เลยว่าเอ้า ไปจังไดมาจังไดคือจังไดมา นี่โอ้ยก็มาหาอ้ายล่ะคือฮอดเพิ่นว่าจังซี่นะ ในฝัน คือฮอด เออก็คือฮอดคือกันเพิ่นว่า เป็นจังไดแน่ล่ะ ก็นี่ละยัง บ่ได้ไปได้ไสไกลดอกก็ยังอยู่แถวๆนี้แหละเบิ่งพี่เบิ่งน้องอยู่นี่ล่ะน้องชายเพิ่นว่านะ เพราะบัดนี้ก็เลยว่า อัน มาหยังแน่ล่ะมื้อนี้มาหยังแน่เพิ่นว่า โอ้ยบ่ได้มาหยังหลายดอกอ้ายเอ้ย อันเว้าแล้ว เพิ่นก็จก จกของอยู่ในกระเป๋าเพิ่น ใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วก็ เขียน บัดนี้ จกออกมา มันก็เป็นเงินมันเป็นถุงเงิน มันเป็นถุงเงิน เพราะบัดนี้ ในถุงเงินก็เขียนตัวเลข จำนวนเงินว่ามันมีเงินจักบาทจักบาท บัดนี้ เพิ่นก็เลยถามน้องเพิ่น อัน ถุงเงินอีหยังล่ะเฒ่าเพิ่นว่านะเพิ่นเอิ้นกันถุงเงินอีหยังล่ะเฒ่าโอ้ย ว่าสิให้แต่โดนแล้วบ่ทันได้ให้เพิ่นว่าสิ ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสก็เอามาให้เพิ่นว่าสิ เพิ่นว่าเอาอ้ายข่อยให้เจ้า ถุงเงินข่อยเก็บไว้ให้เจ้า คือได้มาเก็บไว้ให้เฮาเพิ่นว่า เออข่อยก็เก็บไว้ให้เจ้าแล้วว่าซั่น บัดนี้ เพิ่นก็เอาให้ น้องชายเพิ่นก็เอาถุงเงินให้ ใน ในในในถุงเงินนั่นมันก็มีเขียนเลขไว้ สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท เพิ่นว่า ว่าตัวคือได้เงินมาแต่ทางใดล่ะเออก็เงินข่อยเก็บไว้ว่าสิเอาไว้ให้เจ้านี่ล่ะว่าซั่น สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเพิ่นว่า เอา ก็ลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่าพี่น้องชายมาบอกเลขเพิ่นสองเจ็ดแปดเพิ่นว่าเอาเงินมาให้ มอเตอร์ไซค์ที่น้องเพิ่นขี่มา เลขทะเบียน เจ็ดสองครับก็เลขก็ทะเบียนรถเพิ่นนั่นล่ะรถน้องชายเพิ่นนั่นล่ะที่เพิ่นขี่อยู่ประจำนั่นล่ะเลขทะเบียนเจ็ดสองครับ อายุพ่อเซียนหกสิบเก้าปี อายุน้องชายเพิ่น หกสิบเจ็ดปี ก็ลองมันครับเด้อลองพิจารณาเอาเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าผีน้องชาย มาบอกเลขเพิ่น ในถุงเงินน่ะมันเขียนไว้ว่าสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกเลขสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ มันก็บอกบ่ได้ดอกเนาะว่า เลขสิเข้าตัวใดเพิ่นก็ฝันเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็เลยถามพ่อเพิ่นนั่นล่ะว่าพ่อซื้อเลขไว้แล้วบ่ พ่อเพิ่นบอกว่า พ่อเพิ่นซื้อไว้แล้ว พ่อเพิ่นซื้อไว้แล้ว เพิ่นซื้อ เพิ่นซื้อก่อนฝันเพิ่นซื้อหกหก เพิ่นซื้อหกหกกับ หกเจ็ด เอาบ่าวหน่องเลยว่าเอาเป็นหยังคือได้ซื้อตัวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อพศเพิ่นว่าเพิ่นซื้อพศพศหกสิบหกพศใหม่มันหกสิบเจ็ดเพิ่นว่า เพิ่นซื้อพศครับ พอแล้วซื้อพศ อัน ปีหกหกมันสิข้ามไปหกเจ็ด แต่ว่ามันก็เผอิญมาตรงกันกับ อายุน้องชายเพิ่นหกสิบเจ็ดปี เพิ่นว่าเออมันก็เป็นเรื่องบังเอิญล่ะบ่าวน้อง พ่อก็บ่ได้คิดดอกว่าพ่อสิได้ฝันเห็นมันแต่ว่า มันมาฝันเห็นกันเลยเอ้า เลยมาบอกสู่ฟัง ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อใส่ดุลพินิจเบิ่งนะครับเด้อ ใส่ดุลพินิจในการพิจารณาครับบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาให้ทุกคน ก็ลองพิจารณาเอามักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ คันคนมัก ก็เข้ามาฟังถ้าคนบ่มักก็ผ่านได้ครับบ่ว่ากัน นะครับเนาะมันก็มีทั้งคนมักและก็คนบ่มักนั่นล่ะ จังใดก็ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าเดี๋ยวบ่าวหน่อง ก็สิขอเลขไอ้ไข่ หลายคนก็บอกว่าให้บ่าวหน่องจุดธูปหลวงปู่สวงอยู่บ้านอีกแน่ได้บ่ ก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนให้เบิ่งอีกก่อนนะครับเด้อว่าสิจุดบ่แต่ว่าบ่าวหน่องก็ไหว้หลวงปู่ปกตินั่นล่ะ บ่าวหน่องก็ไหว้หลวงปู่ปกติแต่ว่าบ่าวหน่องก็จุดมาสองงวดแล้วเนาะเข้างวดหนึ่งเก้าศูนย์ งวดว่าหันบ่เข้านะครับเนาะงวดว่าหันบ่เข้าแต่ก็ว่า ถ้าบ่าวหน่องจุดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาคลิปลงให้เบิ่งเพราะว่ามันเป็นความศรัทธาของบ่าวหน่อง หลายคนอาจสิเบื่อช่องบ่าวหน่องอยู่ว่าว่าก็ขอแต่หลวงปู่สวงขอแต่แม่ฮันนี่ ก็แต่สิว่าจังไดเนาะมันก็เป็นแนวทางงวดนั้นบ่เข้าอาจสิเข้างวดนี้ก็ได้ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดแม่นบ่ครับ อัน จังใดก็คอยติดตามเนาะครับเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งรำคาญกันเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่าบ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ หลายคนเขามาให้กำลังใจหลายคนเขามา ตำหนิก็มีคือกันคนเฮากัน หลายพอพันแม่หลายความคิดเห็นเนาะครับเนาะจังไดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่างวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกหกครับผม บ่าวหน่องกัน อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาผู้ใดเฮ็ดอีหยังก็ให้สมหวังนะครับเด้อ ตั้งใจเฮ็ดอีหยังไว้ก็ให้ผ่านไปด้วยดีลุล่วงไปด้วยดี บ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้เสมออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันผู้ใดเห็นบ่าวหน่องอยู่ไสทักทายกันได้ครับ ถ้าบ่ทักทายกันบ่าวหน่องบ่ฮู้ได้ว่าเป็นผู้ใดแน่นะครับเนาะจะได้ขอทุกคนรับโชคใหญ่ งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกสวัสดีครับ